รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เคียงบ่าเคียงไหล่
ทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอายุควรจะได้เข้าถึงหลักธรรมทางศาสนา ถ้าหากทุกคนมีหัวใจนะมีอุดมการณ์มีสิ่งที่ตั้งมั่นในสิ่งนี้นะผมคิดว่าสังคมจะเป็นสังคมที่เอื้ออาทรมีเมตตาธรรมมีขันติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อุ๋ยพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ ที่ทางกรมการศาสนาจัดขึ้น เพื่อที่จะนำธรรมะเข้าสู่คนทั้งมวลค่ะ กิจกรรมที่อุ๋ยพูดถึงนี้จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวตามอุ๋ยไปในข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้อุ๋ยก็อยู่กับท่านอธิบดีกรมการศาสนา ท่านกฤษยพงศ์สิรินะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะท่านก็ให้เกียรติที่จะมาร่วมพูดคุยถึงโครงการดีๆ ที่ทางกรมศาสนาจัดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านคะทราบว่ากรมการศาสนามีการจัดทำโครงการดีๆ นั่นก็คือโครงการธรรมะสู่คนทั้งมวลใช่ไหมคะท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะโครงการนี้เป็นมาอย่างไรคะ
กรมการศาสนาในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมให้ คนทุกคนนำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาไปประพฤติใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความสุขของผู้ที่ประพฤติตนนะครับและก็สังคม โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่พี่น้องประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่เคารพศรัทธานับถือนะครับ เมื่อเรามีโครงการและมีเป้าหมายอย่างนี้เนี่ยเราก็มาคำนึงถึงว่า สังคมเราเนี่ยนะครับก็มีคนที่เขาเรียกว่าคนพิการใช่ไหมครับเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราจัดกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องคำนึงถึงทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอายุด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนชราหรือคนที่ทุกที่เขาเรียกว่าหรือแม้แต่เด็กๆเล็กๆเราก็ใช้คำว่าโครงการธรรมะสู่คนทั้งมวล
ค่ะ ค่ะ
นะครับกิจกรรมที่เราจัดนั้นก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คนที่หนึ่งก็คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
เมื่อมาถึงคราใดก็ตาม เราก็จัดกิจกรรมเพื่อสอดรับสอดคล้องกับเหตุการณ์หรือวันดังกล่าวนะครับ โดยเชิญชวนให้คนพิการทั้งหลายได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ก็คือ 1 กิจกรรมใน เขาเรียกว่า ศูนย์จริยศึกษาหรือเต็นท์หรือที่จัดขึ้นณมณฑลพิธีนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็จะมีมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่ธรรมศาลา
ค่ะ
อุทยานธรรมศาลาก็จะมีกิจกรรมรองรับนะครับ
ทุกปีที่มีวันวิสาขบูชามาทุกปี
ถัดไปเต็นท์หนึ่ง
การได้มา ทำบุญได้มาเปิดหูเปิดตากับเรื่องธรรมะเนี่ย
มีจิตใจที่ดี โรคภัยไข้เจ็บก็
ทำให้เรามีสติมี
บรรเทาลงได้
ปัญญาขึ้นนะคะ แล้วก็
นะโยมนะ
จิตใจเราก็
ส่วนเต็นท์ที่อยู่ทางฝั่งทิศใต้
มีความสุขอะค่ะ นะคะ
ค่ะในส่วนของคนพิการเนี่ยอย่างเช่นคนนั่งวีลแชร์อย่างที่ท่านบอกว่าในส่วนของศาสนสถานก็คือในส่วนของการปรับสถานที่ให้คนพิการอย่างอุ๋ยเงี้ยนั่งวีลแชร์บางทีเข้าวัดก็ค่อนข้างจะลำบากในหลาย
ครับ ใช่ ใช่ใช่
ๆ ที่ก็มีการไปพูดคุยกับทางวัดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับนี่แหละครับคือหัวใจเลยครับคือเราต้องการให้ทุกศาสนสถานหรือทุกที่แต่เรากรมการศาสนาเราจะดูเรื่องศาสนสถานเราก็จะไปกราบขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับว่าให้เห็นความสำคัญถ้าเกิดท่านปรับพื้นที่ได้หรือท่านมีระหว่างการก่อสร้างขอให้ท่านเติมเรื่องเกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ไปด้วยนะครับซึ่งผมเรียนอย่างที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยนะครับหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระเดชพระคุณพระมหาราชมังคลาจารย์ท่านก็ปรับพื้นที่ภูมิทัศน์
ค่ะ
นะครับ แม้แต่ท่านบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะคนปัจจุบันทุกคนก็จะต้องมีอายุมากขึ้น
ค่ะ อืม
ทุกคนก็จะไปถึงตรงนั้นเกือบทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมให้กับคนทุกคนนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศที่วัดสำคัญ
ค่ะ
วัดไตรมิตรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่สำหรับอารยสถาปัตย์นะครับนี่คือผมเป็นที่น่ายินดีนะครับที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับแล้วก็ท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ทำก็เรียกว่าทำเป็นแบบอย่าง
อ่า
ให้กับ พระเถระ ระดับชั้นปกครอง
วัดอื่นๆได้เห็นเป็นตัวอย่างด้วย
ระดับอื่นๆได้เห็น เมื่อพระสังฆาธิการระดับต่างๆท่านได้ไปวัดต่างๆเหล่านี้ท่านก็เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
อย่างเช่นเราบอกว่าวัดไตรมิตรนะครับใครก็ไปวัดไตรมิตรกัน
ค่ะ ใช่ไปได้มีลิฟต์
ใช่ไหมมีลิฟต์มีห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรากรมการศาสนา มีโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
ระหว่างผู้ใช้กับผู้ต้องการที่จะสร้างอำนวยความสะดวกเหล่านี้
ค่ะ
ให้พบกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชากรมการศาสนาทำเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบนะครับว่าองค์กรใดหน่วยงานใดมีศักยภาพขอให้คิดถึง คนพิการหรือคนผู้สูงอายุหรือน้องๆเด็กๆเพื่อจะได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับ
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สมดุล สนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬา ได้คืน ความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศ มอบความห่วงใย ความอบอุ่น ได้รอยยิ้ม และความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
เคียงบ่าเคียงไหล่
อย่างวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเราก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะนำคนพิการเนี่ยมาเข้าถึงธรรมะ
ครับ
ภายในงานจะมีอะไรบ้างคะท่าน
กิจกรรมในเต็นท์ของนิทรรศการของกรมการศาสนาอุทยานธรรมศาลา
ค่ะ
ก็จะมีเกี่ยวกับ นิทรรศการ ถ้าทรงกอบเพื่อพระพุทธศาสนาเป็นนิทรรศการที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ได้ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ทรงเป็นพุทธมามกะ อันนี้ก็เป็นนิทรรศการที่อยากจะให้
ค่ะ
ผู้เข้าชมได้ดูได้สัมผัสดูว่าได้อ่านแล้วก็เราจะใช้ QR code นะครับเพื่อที่จะมีเครื่องมือสื่อสาร ดูได้ด้วยความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
เอาความทันสมัยเข้ามาให้กับคน
ครับผม พยายามเติม
เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับพยายามเติมว่าเครื่องมือสื่อสารของท่านจะเป็นประโยชน์ในการสื่อสารในการรับรู้
ค่ะ
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในงาน
ใช่ครับ
จะมีอะไรบ้างคะท่าน
ในส่วนนี้ก็จะเป็นการบรรยายธรรมของพระธรรมวิกรนะครับซึ่งก็จะมีความหลากหลายเหมาะสมกับเพศกับวัยกับกลุ่มอายุอย่างกลุ่มนี้กลุ่มน้องๆเนี่ย
ค่ะ อันนี้มีน้องๆ
ท่านก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมกันง่ายๆที่น้องๆควรจะปฏิบัติบางช่วงเวลาก็จะเป็นคนที่สูงอายุก็จะเน้นเรื่องการปฏิบัติจิตอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อแล้วก็มีน้องๆคนพิการมาร่วมงานธรรมะวันนี้ด้วย
อย่างเหมาะสม อย่างเงี้ยนะครับใช่ครับนี่น้องๆก็จะมาร่วมกิจกรรม
ทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้
ไหว้พระเก้าวัดขอสปก
ไปพระเก้าวัด ตาม น้ำเจ้าพระยานะครับ
ยังไงคะเราร่วมยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ก็จะให้ทาง คนทั่วไปที่สนใจก็จะไปตาม อยู่ท่าน้ำของวัดต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งสนใจก็ลงเรือซึ่งเรือก็จะพาไปตามเส้นทางนี้นะครับก็สนใจก็แต่นี้ก็เมื่อครบ9วัดก็จะมีการสแตมป์นะครับเพื่อจะได้รับ
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกว่า สิ่งที่เป็นมงคล กลับไปนะครับ
พอครบ 9วัดแล้วสแตมป์ครบก็จะได้รับ
พอครบ 9วัด ครับผม
อ๋ออันนี้ใบโพ
ใบโพจากพุทธคยาครับผมครับอันนี้มอบให้เลยนะครับ
โอ้ ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ไว้เป็นสิริมงคล
ได้รับแล้วค่ะคุณผู้ชม ใครอยากได้นะคะนี่ค่ะไปครบ9วัดนี้สแตมป์ให้ครบ9วัด ก็จะได้รับใบโพจากพุทธคยาอย่างนี้โอ้ ดีมากเลย อันนี้คือ
นี่เป็นนิทรรศการครับผมวันสำคัญของ วันสำคัญของ ที่เราจะพยายามนำเสนอนะครับให้กับคนที่เข้าชม ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับ
เราก็ ค่ะ
เรามี QR code สำหรับให้คนที่สนใจ
ก็คือเอาโทรศัพท์มา
ครับผมครับ
กด
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่จะรู้รายละเอียดของวันวิสาขะได้เลย
ใช่ ก็จะมีเรื่องราว ปรากฏขึ้นมา ทำให้เราศึกษาได้ง่ายขึ้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
น่าสนใจมากขึ้น
ครับผม นี่เป็นส่วนของการเรื่องของเมืองนฤมิตจิตตนครนะครับที่พูดถึงพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร
นี่ของ อ๋อ
สมเด็จสังฆราชนะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้เราให้น้องๆตัดกระดาษซึ่งตัดกระดาษก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัวในละครของเมืองนฤมิตจิตตนครนะครับเมื่อตัดกระดาษนี้ก็ถือว่าเกิดสมาธิ
อ๋อค่ะ
นะครับมีสติ นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าตัวละครตัวนี้มี บทบาทอย่างไรในเรื่องของจิตตนครนะครับ
เกม
เกมนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเกมเหล่านี้เนี่ยหลายคนสนใจ ก็จะมีเกมทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเติมในเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมเข้าไปนะครับให้เด็กสนใจ เดินเก็บเหรียญไปสมมติว่า ชาญ
แพ้
แพ้ไป หลักธรรมขึ้นมาเลย
อ๋อ
วิถีของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเตือนสติ
มันมีการสอดแทรกธรรมะไปในเมื่อเขาสนใจเกมและความสนุกสนานแต่เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องได้สาระเข้าไปด้วย
ครับ ครับ ใช่ เราให้ความสนใจ
นี่เหมือนท่านเริ่มเขาเรียกอะไรสอดแทรกตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะที่จะนำธรรมะเข้าสู่เด็กๆซึ่งบางทีธรรมะในส่วนของเด็กๆอาจจะเข้าใจยาก
ครับ ครับผมครับ ใช่ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องการภาพของความเป็นหลากหลายวัยในสังคมให้เหมือนกับสังคมครอบครัว เด็กเล็กๆเข้ามาเราก็พยายามสร้างบรรยากาศของเด็กเล็กๆกลุ่มนี้แล้วก็ไม่ว่าจะระดับอะไรก็ตาม ถ้าระดับอีกระดับหนึ่งเป็นระดับของจิตอาสา คือ ช่วยเหลือผู้อื่น ทางลาด
อ๋อแล้วนี่ก็คือที่เราจำลองเราทำให้คนเข้าถึง
เรา คือ พื้นที่ต่างๆเวลาเราจัดกิจกรรมเนี่ยเราจะคำนึงสิ่งพื้นที่อารยสถาปัตย์ให้กับ
ค่ะ
คนพิการทั้งหลายได้เข้าใช้บริการได้อย่างทั่วถึง นี่คือเป็นสิ่งที่เราสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าท่านจะทำแบบถาวรหรือชั่วคราวอย่างไรก็ตามเราจะมีสิ่งเหล่านี้เข้าไป
ต้อง นึกถึงเขา
ใช่
เพียงแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะ
ข้อจำกัดมันมี
มีข้อจำกัดแต่เราก็ยังคำนึงให้เห็นว่ายังมีทางลาดนะ
ใช่ ครับ ครับผมครับ ก็อยากจะเรียนไว้กับท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้ สร้างหรือทำอะไรให้กับคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับให้คำนึงสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ
ไปดูข้างบนกัน ไป ธรรมศาลาที่วันนี้เราทำเราจำลองมาจาก
อันนี้จำลองมาจากวัดศาลาการประเรียนวัดใหญ่สุวรรณารามที่จังหวัดเพชรบุรี
ทำไมอะคะ
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับอาจจะดูคล้ายๆแต่เราตั้งใจ ซึ่งจะมีสถาปัตยกรรมที่มีระเบียงนะครับมีระเบียง
มีระเบียงอย่างนี้
ใช่มีระเบียงนะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับใช้สอยอย่างนี้นะครับ
จริงๆพุทธศาลาในสมัยก่อนเนี่ยมันก็คือเป็นเครื่องผูกจิตใจของคนไทย
ครับผมเป็นศูนย์รวม
ใช่ไหมคะ รวมเป็นศูนย์กลาง
ศูนย์กลางในการร่วมกิจกรรมของคนไทยในชุมชนไม่ว่าจะชนบทหรือในเมืองเมื่อก่อนเนี่ยศาลาก็จะเป็นศาลาการประเรียนก็จะเป็นที่ชุมนุมของคนในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดความรู้หรือภูมิปัญญาต่างๆก็มานัดกันที่ศาลา นะครับฝนตกก็มาที่ศาลากันมารวมตัวกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
โอ้มาที่เดียวนี้ได้ทุกอย่าง
ครับผมคือ เราตั้งใจว่า วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนวัดจะต้องเป็นศูนย์กลางทุกเรื่องทุกอย่างของคนในชุมชนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอายุ
ทุกวัยทุกกลุ่มคนทั้งมวลจริงๆ
ใช่ใช่
อย่างการที่เรานำธรรมะมาสู่คนทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนทั่วๆไปหรือคนพิการหรือว่าคนด้อยโอกาสท่านมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็ผมเห็นว่า ในสังคมนะครับไม่ว่าเราหลักว่าทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอายุควรจะได้เข้าถึงหลักธรรมทางศาสนาโดยเฉพาะพี่น้องชนชาวไทยก็คือ หลักธรรมทางคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะหน่วยงานหรือผู้มีจิตศรัทธาหรือผู้ที่มีตั้งมั่นที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็จะ ต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ให้กับผู้ที่ เขายังไม่มีโอกาส นะครับถ้าหากทุกคนมีหัวใจนะมีอุดมการณ์มีสิ่งที่ตั้งมั่นในสิ่งนี้นะผมคิดว่าสังคมจะเป็นสังคมที่เอื้ออาทรมีเมตตาธรรมมีขันติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะครับ
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สมดุล สนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬา ได้คืนความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศ มอบความห่วงใย ความอบอุ่น ได้รอยยิ้ม และความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
เคียงบ่าเคียงไหล่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปกติไม่เคยเข้าอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าวัดธรรมดาจะไม่ค่อยมีทางลาดสำหรับคนพิการ แล้วก็แบบมีแต่แบบอุโบสถทรงสูงอะไรเงี้ย หนูก็ไม่สามารถขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ ก็ปกติก็ไม่เคยแบบไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่
แล้ววันนี้ดีใจมาได้เข้าวัด
ดีใจค่ะ ก็แปลกใหม่ดี มีอะไรที่แบบว่า เอ้ย อันนี้เราทำได้ด้วย อันนี้เราแบบ เพิ่งเคยได้ทำใหม่ๆอะไรอย่างนี้
โสทักขินาทินนาสังฆเมสุปฏิทิตา ทีฆรตังหิตายะถาธนะโสอุปกัปปติโสยะติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปุญญา ก็เป็นสิ่งที่ กรมการศาสนาได้ทำขึ้นมา ร่วมกับหน่วยงานในต่างๆก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี เพื่อให้คนที่ไม่มีโอกาสได้รู้ได้เห็นได้สัมผัส และเป็นโอกาสที่บุคคลที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้มาและกรมการศาสนาและองค์กรอื่นๆได้นำเขามาเป็นความรู้สึกที่นะอิ่มเอิบแล้วก็มีความรู้สึกว่า ญาติโยมที่มาร่วมแม้กระทั่งตัวเองนั้น สังขารหรือว่าร่างกายไม่เหมือนคนปกติ แต่เมื่อมาเห็นรอยยิ้ม มาเห็นในการที่เขาทำร่วมกิจกรรมในการที่มาสวดมนต์ก็ดีมาเวียนเทียนก็ดี มาไหว้พระมารักษาศีล แล้วก็มาเจริญจิตภาวนา ก็ถือว่าทุกคนนั้นมีจิตใจที่ อิ่มเอิบปิติ ในบุญและเป็นจิตใจที่ไม่ ท้อแท้ สิ้นหวัง ก็เป็นสิ่งที่ภาพที่ เห็นนี้เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาและน่าปิติยิ่งอย่างยิ่ง
ท่านคาดหวังว่ากิจกรรมที่เราจัดตลอดทั้งปีเลย ในส่วนของโครงการธรรมะสู่คนทั้งมวลเนี่ย ประชาชนหรือว่าคนพิการหรือว่าคนด้อยโอกาสจะได้รับประโยชน์จากธรรมะยังไงบ้างคะ
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราในฐานะหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับได้มีเป้าหมายหรือมีแนวคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยสุดถึงแม้ว่าปีหนึ่งเนี่ยเราอาจจะทำไม่ได้มาก แต่เราก็เป็นการกระตุ้นสังคม บอกกล่าวกับสังคมว่าสังคมเรานั้น เป็นสังคมแห่ง มีหลักธรรมมีความเอื้ออาทรต่อกัน ใครผู้ใดมีศักยภาพขอให้เห็นความสำคัญ กับคนที่คนพิการนะครับมีกิจกรรมอะไรก็ขอให้คิดถึงคนเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเชิญชวนไม่ว่าท่านจะมีศักยภาพอะไรก็ตาม ขอให้จัดกิจกรรม ร่วมกันนะครับ ผมเชื่อว่า เราได้กระตุ้นสังคมไปมากพอสมควร ในขณะนี้ได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนนะครับเวลาจัดกิจกรรมก็จะมีพื้นที่ให้กับคนทั้งมวลได้เข้ามาร่วมกิจกรรมร่วมกับเรา
ในส่วนของถ้าคุณผู้ชมดูแล้วสนใจอยากที่จะเข้าร่วมโครงการ ท่านช่วยบอกหน่อยสิคะจะต้องทำยังไงบ้าง
ครับผมขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ ผ่านในรายการนี้ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับหรือหน่วยงานใดที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้โอกาสกับคนพิการนะครับ ก็สามารถประสานติดต่อมาได้ที่กรมการศาสนาโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของศีลธรรมเรื่องคุณธรรมเรื่องจริยธรรมในสังคมนะครับเราเห็นว่า ทุกคนในสังคมนั้นควรจะได้รับโอกาสได้รับการส่งเสริมให้เข้าถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมทางศาสนาที่ตนเองเคารพศรัทธานับถือกรมการศาสนาเป็นหน่วยงานกลางนะครับที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนเรื่องดังกล่าวนี้น้อมรับและพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วท่านคะช่วยฝากถึงหลักธรรมในการดำเนินชีวิตของคนทั่วๆไป แล้วก็คนพิการหน่อยสิคะ
ในการดำเนินชีวิตนะครับหลักธรรมคำสอนทางศาสนาที่ท่านเคารพศรัทธานับถือนั้น เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีงามมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนที่ท่านเคารพศรัทธานับถือเอามาใช้ในชีวิตประจำวันคิดทำสิ่งใดก็ตามให้มีสติ เอาหลักธรรมมาประพฤติปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ก็จะเป็นเครื่องนำทางให้ชีวิตมีความสุขและคนรอบข้างก็จะมีความสุขสังคมโดยรวมก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณท่านมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
การนำพาให้เขามาเห็น มารู้มาสัมผัสในการให้ทานรักษาศีลและภาวนา เป็นความคิดที่ดีและเป็นการเปิดโอกาสให้คนทั้งหลายเหล่านี้ ได้มีชีวิตที่ดีและมีความสุขว่าไม่โดนทอดทิ้ง เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและก็อยากจะให้ทำต่อๆไปก็ขออนุโมทนาบุญ
ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาสพวกผมได้เข้ามาในวัดแห่งนี้ครับ เพราะว่าโอกาสที่ผมจะเข้ามาที่เนี่ยน้อยมากครับ
ก็อยากจะขอบคุณนะครับในเรื่องของโอกาสแล้วก็ ขอบคุณ สถานที่ต่างๆที่เอื้ออำนวยให้กับเรา เพราะว่า โอกาสตรงนี้มันน้อยมากก็ขอบคุณสำหรับ โอกาสทุกโอกาสแล้วก็ขอบคุณทุกองค์กรที่ให้โอกาสคนพิการค่ะ
ศาสนาเป็นสิ่งที่คอยขัดเกลาจิตใจของเรา และการเข้าถึงศาสนาก็เป็นสิทธิ์ของคนทุกคน ซึ่งก็ตรงกับแนวคิดของโครงการธรรมะสู่คนทั้งมวล ที่ทางรายการได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าสังคมเริ่มให้ความสำคัญในเรื่องของความเท่าเทียมในการเข้าถึงศาสนา เกิดทัศนคติที่ถูกต้องต่อคนพิการ และที่สำคัญค่ะ ศาสนสถานมีการพัฒนารองรับคนพิการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ
บนเส้นทาง อาจเหนื่อยล้า แต่ชีวิตไม่คิดจะหมดหวัง ฝันจะไกลไม่ไกลเกินใจเรา ขอแค่เรามีรอยยิ้มในหัวใจ มีฉันมีเธอเดินเคียงข้างกายกอดคอกันไป เคียงบ่าเคียงไหล